ท่านผู้ชมดูค่ะ กระรอกตัวใหญ่มากเลยนะคะ นู่นเห็นไหม น่ารักมากเลยอ่ะ
Squirrel.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของ Somying อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ที่น้ำตกใกล้ๆบ้านเราเนาะ ไม่ไกลมากนะคะ ขับรถแค่ห้านาทีนะคะ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอเก่าก็จะจำได้นะคะ เมื่อตอนหิมะตกนะคะ ก็คือสถานที่แห่งนั้นนะ สถานที่เดียวกันนั่นเองนะคะท่านผู้ชม เหนื่อยแล้วค่ะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว มาบัดนี้ป่าหกอือคือเนาะจ้าพี่น้อง ไม่เหมือนตอนที่มีหิมะนะคะท่านผู้ชม ธรรมชาติ สบายตาดีดีเขียวอึมลืมอยู่ น้ำก็จะใสนะคะ ใสกว่าตอนที่มีหิมะนะคะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นดอกกระเทียมป่าที่บานแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็ไม่เยอะมากนะคะ ฝั่งนู้นนะคะที่เป็นดอกขาวๆเนาะพี่น้องเป็นป่าเนาะจ้ะ อันนั้นก็คือดอกกระเทียมป่านะคะ ตอนนี้บานหมดแล้วนะคะ หลายหลาย นี่จะพาพี่น้องย่างเบิ่ง อันนี้ก็ใช่นะคะ ดอกกระเทียมป่าเนาะ พูดน่ะ เป็นป่าเลยเนาะจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ใช่หมดเลยนะคะ ยังบ่ได้มาเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้มันก็บานไปแล้ว <laughs> หมีเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าป่าเราต้องเจอหมีนะคะ <laughs> น้ำเป็นแต่เย็นดีดี โอ้เย็นมาก เหมือนน้ำแข็งเลยนะคะ คือเย็นมาก น้ำใสมากเลยค่ะ เฟิร์สงามงามจ้ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหินนะคะ คือเรียงตัวกันสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม งามเนาะจ้ะ
Need to go up.
ขึ้นได้นะคะ แต่ปัญหาคือลงยังไง <laughs> ตะลิโตนเนาะ Jump careful อันนี้เหมือนเหวนะคะ คือตกลงไปนี่ก็เจ็บเนาะจ้ะพี่น้อง มันลึกเนาะจ้ะ คนที่นี่นะคะก็จะใช้หินนะคะ หินพวกนี้นะคะ
Oh, you see a little house right there.
ทำเป็นบ้านนะคะ คือบ้านที่เก่าๆนะคะ ก็จะทำมาจากหินพวกนี้นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือยอดแบล็คเบอร์รี่อ่อนนะคะ คนไทยก็จะนิยมไปลวกกินเนาะจ้ะ แต่บางคนก็บอกว่าแซ่บเนาะจ้ะ แต่บางคนก็บอกว่าบ่แซ่บเนาะจ้ะ หญิงก็บ่เคยลองเนาะจ้ะ ยอดแบล็คเบอร์รี่อ่อนนะคะ ผักป่าหลายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ต้องศึกษาให้แบบแน่ใจแล้วก็ชัวร์นะคะ ถึงจะกินนะคะ ถัดมานะคะ นี่เนาะจ้ะ ตำแยฝรั่งนะคะ แต่บ่ได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง คือแบบคันมากนะคะ แล้วก็เป็นบางคนแพ้ก็ผื่นขึ้นเต็มเลยเนาะจ้ะ นี่ แต่เขาบอกอร่อยนะคะ สรรพคุณทางยาก็เยอะนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าในตำรายาจีนนะคะ ถ้ากินเยอะๆนะคะ คือเหมือนป้องกันการมีลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้คือสวยมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ต้นไม้หักลงมาพอดีนะจ๊ะพี่น้อง งามงาม เงียบสงบมีแต่เสียงนกเสียงกานะคะ What do you call this?
Holly?
Holly? อันนี้นะคะใบฮอลลี่นะคะ เอ้ยเจ็บ ห่วย เป็นบ้าเอาน้ำมาแท่งกันเนาะจ้ะพี่น้องมันเป็นน้ำเนาะจ้ะ เขาก็จะนิยมเอาไปทำอ่า อะไรนะ ตอนคริสต์มาสอะค่ะ ที่เป็นพวง
Like holly wreath, yeah.
yeah เป็น อ่า
Oh, holly wreath, yeah.
โอ้ยจักหนูสิว่าจังไหนเนาะจ้ะเดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะจ้ะ เขาก็นิยมเอาไปเฮ็ดแบบนั้นกันเนาะจ้ะ ค่ะ ทุกคนดูนี่นะคะ ดอกขาวอากลากเนาะจ้ะพี่น้อง ดงกระเทียมป่านะคะท่านผู้ชมใช่หมดเลยนะคะ นู่น แม่นเบิดเนาะจ้ะ ดอกบานเบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หลายคัก มีเป็ดพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง เป็ดมาเล่นน้ำ เป็ดน้อยนะฮัก ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้นะคะก็เป็นประวัติของ Castle นะคะ หรือปราสาทที่เราจะเดินไปกันตอนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปปราสาทนะคะท่านผู้ชม อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง มอสเฟิร์น หลายแห้งแล้วจ้ะ ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา หกโมงห้าสิบห้านะคะ เบิ่งจ้ะว่ามันแจ้งจางปางส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง หกโมงห้าสิบห้าเนาะจ้ะ ช่วงนี้เนาะจ้ะจะเข้าซัมเมอร์เนาะจ้ะ บางวันนะคะ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ฟ้ายังสว่างอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ทางขึ้นปราสาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็เป็นหญ้าพันสิงโตเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ปราสาทเก่านะคะ Can we go see there? เขาก็ให้คนมาเที่ยวมาชมได้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนี่ค่ะ เป็นปราสาทที่เก่าแก่นะคะ ปราสาทแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ Wepre Park นะคะ They call Ewloe Castle เป็นปราสาทของคนยูโรสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชม เขียวดีเนาะจ้าพี่น้อง นี่ขนาดใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วเด้นี่ หืม Beautiful. คือเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปตรงปลายปราสาทนะคะ นี่
This maybe done down when they had one level.
Yeah. <laughs> นกพิราบขาวนะคะ เย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะคะ นี่ โอ้ยเสียวเนาะพี่น้อง มันเป็นคนย่านความสูงเนาะจ้ะ โอ้ย สูงอีหลี อันนี้ก็คือข้างในปราสาทนะคะ ตรงที่หญิงยืนอยู่เนาะจ้ะ ก็จะเป็นเหมือนสูงสุดของปราสาทนะคะ มีนกพิราบด้วย สวยมาก มาเดินด้วยแล้วก็มาเก็บขยะไปด้วยนะคะ ถ้าเราเจอนะคะ อ้าวเบิ่งต้นไม้จ้าพี่น้องใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่แน่ ออนซอนนะคะ มันใหญ่มาก ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนาะพาพี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้าก่อนเข้าซัมเมอร์นะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศที่อังกฤษเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้าหญิงก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย